สนับสนุนโดยเยลลี่ปีโป้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ MamyPoko Pants Premium Extra Dry อยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่ร้าน Blue Go Coffee กาแฟขี้ชะมด ยังมีหลากหลายเมนูรอเราอยู่ แถมมีของรางวัลแจกแบบจัดเต็มไปชมกันเลยครับ ช่วงติดโบโอชา สนับสนุนโดย น้ำหวานเข้มข้น ตรา Hell Blue Boy
แต่เห็นบอกว่าที่นี่มีเมนูเด็ดที่ไม่มีที่ไหน
ครับ
ใช่ไหม
ยังไงครับ
เนื้อย่างเสียบไม้แล้วก็ราดซอสกาแฟขี้ชะมดครับ
ว้าวเดี๋ยวเมื่อกี้ที่บอกว่ากาแฟขี้ชะมดตอนแรกนึกว่าจะมาแบบว่า
เฮ้ ย
มี
เป็นกาแฟดื่มนะ
กาแฟดื่มเลยอ่ะ
ครับ
อันนั้นก็มีไหมครับ
มีครับแล้วก็เราเอามาให้พิเศษก่อนคือเอามาทำเป็นซอส
โอ
ราดใส่เนื้ออีกที
้
กาแฟขี้ชะมดอยู่ในซอสแล้ว
ใช่
แล้วก็อยู่ตรงเนื้อตรงนี้แล้ว
ตื่นเลย
ตื่นกาแฟ
ถึงกาแฟเลยทีเดียว
ร้อน
ไม่ใช่ตื่นไม้ที่ไม่เอานะคะ
ครับ
ไม่เอานะคะ
<laughs> ไม่เอานะ นี่โอ้โหนี่แค่จิ้มเข้าไปก็
ยังไง
นี่เนื้อใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเค ดูสิครับ ชุ่มๆเลยนะ
อ่า
เฮ้ย มีแบบว่ากลิ่นของความเป็นกาแฟเล็กน้อยผสมอยู่ในซอส
อ๋อ อืม
ตาโตเลยครับตื่นเลยฮะ
มันไวขนาดนั้นเลยฮะ
ตื่น เป็นไงจ๊ะน้อง
นุ่มครับ
อ่ะ
แล้วชอบความซอสของที่นี่ที่ คือมันทำให้จานนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากเลย เพราะว่าปกติที่เราเห็นหน้าตาแบบนี้ก็จะเป็นแบบซอสบาร์บีคิวใช่ไหมผสม
อืม อ่า
ketchup อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
อ่า
แต่ว่าอันนี้คือมันก็จะหอมขึ้นมา
อืมมันเข้ากันไหม
มันเข้ากันดีเลยครับ
260มาชิมได้เลย
ใช่ครับ
นี
มาแล่้
มาแล
ว้
ว
เชียร์
สักนิดนึงเชียร์แต่ว่าไม่เคยเจอเมนูกาแฟขี้ชะมดที่ไปบวกกับอย่างอื่นนะอย่างเงี้ย
เชียร์ เอาจริง
นี่เป็นกาแฟขี้ชะมดส้มนางชะมดส้มอ่ะ
นี่อันนี้ค่ะ
นี่อะไรคะคุณ
นี่ กาแฟขี้ชะมดลาเต้
ครับ
โอ้โห
ธรรมดาซะที่ไหน
อย่างนี้แก้วหนึ่งราคาเท่าไหร่คะ
ก็ถ้าเป็นชะมด เพียวๆเลย 500 บาท
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ที่เป็นแบบว่าช็อตๆเข้มข้นอย่าง
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าฮะ
นั้นใช่ไหมฮะ
ถ้าแบบนี้ก็มีการ mix ชะมดผสม180ชะมดส้ม250ครับ
ชะมดส้ม 250
ครับ
ครับผม
นะคะ
แล้วอันนี้ล่ะฮะ
ลาเต้220ครับ
220 บาทโอ้
ครับ
อ๋อ
ราคาเดี๋ยวกันในหัวนะ
อ่า
คือกาแฟชะมดคือเป็นพันอะ
ใช่ครับ
ถูก
ถูกไหมแต่นี่คือเข้าถึงได้เลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
ราคาจับต้องได้
ต้องบอกว่ากิโลนึงเท่าไหร่คุณเฟรมคะ
อืม กิโล30,000ถึง35,000 ครับ
กิโลนึง30,000 บาทถึง35,000นะ
โอ้โห
ครับ
นี่แต่เอามาเป็นแก้วให้เราได้กินอย่างนี้
นั่นน่ะสิ
โอ้โหถือว่าเป็นความโชคดีของคน
ใช่ ครับ
ใช่
แถวนี้เลยทำไมกาแฟขี้ชะมดถึงแพงคะ
เป็น process ที่ยากครับคือเราต้องปลูกกาแฟก่อน
ค่ะ
แล้ว ก็ปล่อยชะมดเข้าไปในไร่เราจะล้อมเป็นไร่ไว้ทีละไร่ให้ชะมดไปกิน เลือกกินเองครับมันจะได้ผลผลิตที่ดีกว่า
ค่ะ
แล้วทีนี้ปีหนึ่งเก็บผลผลิตได้ครั้งเดียว
อ๋อเห
ใช่
อืม
รอ
ใช่ครับก็คือช่วงฤดูหนาว1 กิโลที่เราได้มามันอาจจะเหลือแค่
เนี่ย ปีนี้ได้แค่2 แก้วนี้เองนะ
เดี๋ยวก่อนน้อยไป
เท่าที่ฟังแล้วอะ
ครับ
เออเข้าใจแล้วทำไมราคาสูง
ครับ ใช่ใช่มันก็ต้องมีการคัดมีการพิถีพิถัน
น้อยไป
มาชิมเลยดีกว่าดื่มด่ำเลย
ดื่มด่ำใช่ต้องแบบว่าก่อนที่กับน้ำแข็งจะละลาย
นี่ ใช่ใช่ หุยอร่อยอ่ะ
ดี
ดีมาก
อืม
ชะนีชอบ ชะนีชอบชะมดส้ม
<laughs> คอกาแฟชอบเลยใช่ไหมอืม
ชอบเลย ต้องบอกว่าความหอมมันลึกมากนะ
อืม
บางทีแบบเรารู้สึกว่าถ้าใครชอบทานกาแฟดำอย่างเงี้ยมันจะหอมเตะจมูกอะแต่อันนี้เรารู้สึกมันหอมแล้วมันอยู่ในปากมันเกาะลิ้นอยู่เลยอะคือมันหอมนานมากหอม
ครับ อืมอืม
ใช่เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของกาแฟชะมดนะครับคือ
เข้มอะ
after taste จะนาน
นานมาก
อืมอืมอืม
เวลาเราจิบเข้าไปแล้วใช่ไหมครับสักพักเรากลืนน้ำลายตามมันจะมี after taste ติดอยู่ตรงคอครับ
เนี่ย ยังอยู่ที่ลิ้นอยู่เลยความขมเข้มอะ
ครับ
แต่ว่าที่นี่เห็นบอกครบครันของหวานมีไหมคะ
ครับ มีครับ
อ่านะขึ้นชื่อว่าครบเนอะ
สักหน่อยนะ
ครับ
สักหน่อย
ผู้หญิงนะก็ต้องของหวานหน่อยเออ
ใช่นิดนึง
นี่นั่นน่ะสิ
อร่อยแน่ๆอร่อยแน่ๆ
รู้เลยใช่ไหม
รู้เลยเห็นสีเนี่ยนึกถึงแบบการวิ่งเล่นกับเพื่อนวัยเด็กอะแล้วไปกินน้ำหวานที่เข้มข้นแถวบ้านอะ
ฮะ โอ้โห แหมเข้าเรื่องไวมากแล้วเราแหละ
โอ้ไม่แต่แค่เห็นนะยังไม่ได้เห็นทางนี้นะ
อ๋อ
เห็นแค่ตรงนี้
เห็นแค่ตรงนี้นะเออใช่ครับ
รู้เลยรู้เลย
จริงครับอ่ะพี่เฟรมครับ
อันนี้เป็นเมนูมะลิน้ำผึ้งมะนาวครับ
นี่มะลิน้ำผึ้งมะนาว
ใช่เมนูนี้จะเป็นเมนูที่ขายดีเด็กทานได้ครับผู้ใหญ่
ครับ
ค่ะ
ก็ชอบครับประมาณนั้น
เนอะคลุกๆเลยใช่ไหม
อุ้ย
ใช่ครับครับ
แล้ว
เออฮะ
อันนี้ยังไงคะ
อันนี้เป็นน้ำโซดาแต่งกลิ่นครับ
ค่ะ
น้ำหวานเข้มข้นตราเฮลซ์บลูบอยครับเป็นกลิ่นมะลิ
อือหือ
นี่ไง
ครับ
นี่ขนาดใส่แมสนะกลิ่นมะลิเตะจมูกเลย
ใช่ปะ
ใช่
นี่ขนาดยังไม่ได้หันทางนี้เลยนะ
ไม่ได้หันเลย
คือรู้เลย
รู้เลยว่า Hale's Blue Boy แน่ๆวัยเด็ก
วัยเด็กแน่นอนนึกย้อนถึงวัยเด็กเอ
จริงๆนะคะคือต้องบอกว่าปกติเองเนี่ยคือที่พี่รู้เพราะอะไรรู้ป่ะ
อ อืม
พี่ชอบทานพวกแบบน้ำหวานโซดาอยู่แล้วแต่วันนี้ให้แบมได้ลอง
อือหือ
ฮะ
มีเจลลี่น้ำผึ้งด้วย
มีเจลลี่น้ำผึ้งด้วย
นี่ด้านล่างด้านล่าง
ใช่ครับ
ต้องถามแบมเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง
เออ เอาจริงๆนะ เมื่อกี้พี่บอกว่ากลิ่นมาแล้วใช่ไหมขนาดใส่แมสแต่พอได้ดื่มเข้าไปอ่ะ
ใช่ อ่า
กลิ่นมะลิหอมมาก
อ่า
เมนูนี้ต้องทานข้างในร้านครับ
กลิ่น ทานข้างในร้าน
เพราะ ว่าทานข้างนอกร้านเดี๋ยวผึ้งมาต่อย
เดี๋ยววันนี้
ใช้น้ำผึ้งแท้เอ้ย
อ๋อ โอ้โหขนาดนั้นเลยทีเดียว
เรา ต่อย
แหมมุกแพรว
อ่ะ อันนี้ถ้าคุณเฟรมจะอย่างนี้นะเชียร์บอกเลยได้แค่ได้กลิ่นนะเชียร์นึกถึงวันแม่แล้วนะ
อ๋อ
ๆเออมะลิมาเลย
มะลิไง
ครับ
เออโอ้
คือจะเปลี่ยนละจะไม่เอาพวงมาลัยไปไหว้แม่อย่างเดียวแล้วจะเอาน้ำหวานกลิ่นมะลิของ Hale's Boy ไปไหว้ด้วย
ขนาดนั้นเลยทีเดียว
ใช่ ต้องมาละ
ใช่คือกลิ่นมะลิคือหอมมากและคือ Hale's Blue Boy คืออยู่คู่คนไทยมาแบบนานกว่า60ปีอะใช่ไหมฮะเขาแบบว่าทานเพลินดื่มเพลินสดชื่นสุดๆเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ อ่าฮะ นี่อันนั้นไปละเมนูนี้บ้างดีกว่า
ครับ
เมนูนี้เป็น Frozen Grape Smoothie ครับ
อ๋อ
ครับเป็น องุ่นครับประจำเดือนธันวาเป็นเมนูพิเศษ
อุ้ย
ว้าว
ใช่ มาเดือนมกราก็คือไม่ได้กินใช่
ไม่ได้กินละ จะมาขอกินต้องรอธันวาอีกทีนึง
เออ
ใช่ปีหน้าครับ
โอ้โหปีหน้าเล่ย
นี
ยังเก็บองุ่นไว้อยู่เลย
เออ
นี่
เน่าแล้วอย่างนั้นนะฮะ
เอ๊ะ คุณคะ
ครับ
อย่างนี้เป็นอันนี้คือเป็นยังไงคะส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
ก็มีองุ่นครับแล้วก็มีแต่งกลิ่นด้วยน้ำหวาน
อืม
น้ำหวานเข้มข้นตราเฮลซ์บลูบอยกลิ่นองุ่นแล้วก็ปั่นกับโยเกิร์ต
โอ้โห
ใช่กลัวไม่รู้ว่าใช้องุ่นแท้ด้วยก็คือใส่มาด้วยเลย
นี่
มีองุ่นเข้าไปด้วยใช่
องุ่นไปด้วย
ใช่
จะได้แบบว่ามี
นะคะ
ใช่
ความแบบ crunchy ขององุ่นนะเพิ่ม
ใช่
texture เข้าไป
อุ้ย
ยังไง
มันหอม
ครับ
ต้องบอกว่าโยเกิร์ตเนี่ยเขามีความแบบทำให้มันเข้มข้นนะแต่ว่าความหอมของน้ำหวานเนี่ยตรงเนี้ยมันหอมองุ่นมากคือแบบ
อือฮึ
นี่วิ่งอยู่ในไร่สระบุรีอยู่
<laughs> หน้าคุณอินมาก
คือแบบกำลังเด็ดองุ่นอะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนเด็ดจากต้นเลยอะ
ครับ
กลิ่นหอมจริงๆอันนี้ไม่แกล้งละหอม
ใช่ครับ
เออแล้ว
จริงๆค่ะหอมองุ่นมาก
ทำให้เห็นเลยนะครับว่าน้ำหวานเข้มข้น
ค่ะ
Hale's Blue Boy เนี่ยทำได้หลายเมนูเลยคือต้องมีติดบ้านไปแล้วอ่ะจริงๆไม่ว่าจะเมนูไหน
ค่ะ
ครับ
นะก็ลงตัวสุดๆเลย
จริงๆคือต้องบอกว่าเชียร์เองนะคะเป็นแฟนตัวยงของน้ำหวานเข้มข้น Hale's Blue Boy จริงๆแล้วคือเรียกได้ว่าเนี่ยมันเป็นการส่งต่อความหวานชื่นรื่นรม
อือฮึ
แบบรุ่นสู่รุ่น
อืม
นะเราชอบกินตอนเด็กยังไงนะเราอยากให้หลานให้น้องเรากินน่ะแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ ชอบเลยทุกเพศทุกวัยแน่นอนค่ะ
จัดไป ถูกต้องนะครับผม
ที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้หันไปมองทางนี้เลยนะ
ยังเลย
อ้าว
โอ้ยมีมาเรียงกันแบบนี้เลย
หลากหลายขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้ว
มีหน้าล่ะถึงอร่อยได้หลากหลายขนาดนี้
จริงพี่ก็มีของให้วันแม่แล้วไงใช่ไหมฮะ
ใช่เนี่ยพี่จองเป็นขวดมะลินี่ไปแล้ว
อันนี้เลย
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นการปิดท้ายมือได้สวยงามนะแบมนะคะต้องบอกว่าวันนี้นะคะเราไม่ได้มีแค่เมนูเก๋ๆมาฝาก
สวยงามจริงๆ ครับผม
มีกระเช้าจากเฮลบูบอยมาฝากเลยนี่
นี่เลย
นะคะ นี่แหละค่ะคือน้ำหวานเข้มข้น Hale's Blue Boy ค่ะหวานชื่นรื่นรมนะ
ครับผม
ครับ
คะคู่คนไทยมากว่า 60 ปีเติมความหวานเพิ่มความสดชื่นและทำได้หลากหลายเมนูทั้งเครื่องดื่มและขน
นี่มอบให้กับพี่เฟรมเลยนะครับผม
ม มอบให้เลยนะคะ มอบให้เลย
ใช้ยังไงหมดครับ
ใช้ยังไงหมดใช่ไหม
ใช่นะคะ
<laughs> แหมนิดเดียว
แต่ว่าเราต้องอย่าลืมภารกิจนะ
ครับผม
วันนี้เราต้องติดโบด้วย
ติดโบใช่แล้ว
นี่ เอาล่ะนะคะซึ่งวันนี้จริงๆแล้วภารกิจเราก็สำเร็จแต่อาหารเราก็ฟิน
ครับ อือฮึ
แบมจ๊ะ
ครับ
พี่ว่าเราเลือกไม่ได้แล้วแหละ
ฮะฮะ
ติดโบให้ร้านนี้เลยดีกว่า
ติดโบให้ร้านนี้เลยเนาะได้เลยครับ
เนาะขอติดโบให้กับร้าน Blue Gold ค่ะ
เย
ขอบคุณครับ
้
คือมันครบอะ
มันดีครับ
อาหารก็อร่อย
ใช่ครับ
เนาะสัตว์ก็แบบว่ามีหลากหลายให้เราได้เยี่ยมชมนะคะ
ครับ
นี่แล้วจะบอกว่าเรามีของรางวัลมาแจกด้วย
ค่ะน้องแบม
สำหรับใครที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับแค่เข้าไปดูรายละเอียดใน Facebook ของทางรายการของเราที่ขึ้นให้อยู่ตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ทำตามกติกานะฮะลุ้นของรางวัลเดี๋ยวฟังจากพี่เฟรมกันว่าคืออะไรฮะ
ก็ gift voucher ทานอาหารครับ
ครับ
ค่ะ
300 บาท5รางวัล
5 รางวัล
โอ
ครับ
้
เลย
5 รางวัล
แล้วก็ ถ้าเกิดใครมาตอบคำถามไม่ได้ใช่ไหมครับไม่ต้องเสียใจ
ครับผม ครับ
บอกว่ามาจากรายการนี้
ค่ะ
ลดอีก 10% ครับ
นี
อุ้ย
่
อย่างนี้ถ้าเชียร์จะมาถึงแบบปี75เนี่ยก็ยังลด 10% อยู่ใช่ไหมคะ
เอาขนาดนั้นเลยเหรอฮะโอ้โห
เอาอย่างนั้นเลย
ถ้ามาถึงก็ลดให้นะครับ
นี่
แล้วเดี๋ยวเขาเตรียมองุ่นของเดือนนี้
ได้
ใช่
นะ
อ่ะ
ครับที่เก็บไว้
ฮะในปี 75เนี่ย
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวเอาทำให้ด้วย
ให้เอาออกมาให้กิน
ตอน
ใช่
โหสุดยอด
ตอนนั้นน่าจะเป็นไวน์แล้วครับ
<laughs> บ่มซะ
อ่ะคุณเฟรมค่ะฝากร้านนิดนึงว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนหรือติดตามช่องทางไหนได้บ้างคะ
ครับตอนร้านนี้อยู่ตรงเส้นเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับตรงข้ามกับตลาดหัวมุมครับเส้น
ค่ะ
CDC ครับก็แวะมาได้ตลอดเลยครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะ
แล้วก็ เราจะมีร้านอาหารด้วยครับอยู่ข้างๆกับร้านกาแฟเลยถ้าเกิดว่ามาตั้งแต่ตอนช่วงกลางวันเดินดูสัตว์ทานกาแฟเสร็จแล้วเผื่อตกมื้อเย็นอยากจะทานอาหารร้านอาหารกลางคืนก็มีครับ
อ่า
เนอะ
นี่แล้วก็ขอให้นอนค้างที่หน้าร้านตื่นเช้ามาทานกาแฟใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่โอ้โหถ้า
นี
ส่บาย
ทำขนาดนั้นน่าจะฟรีเลยนะครับ
อ่ะพูดแล้วนะคะ
ลูกค้ากิตติมศักดิ์ <laughs> ล้อเล่น
พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะคะดิฉันตั้งเต็นท์ได้นะคะ
นะครับล้อเล่นนะครับ
เปิดเป็นรีสอร์ทเลยนะมีที่พักเลย
เออ เนาะ
ครับ
นะฮะแต่ว่า
โอ้โห
ครบจริงๆนะแล้วคือมากันเป็นครอบครัว happy ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่อย่าง
ครบมาก ค่ะ
ครับ
แน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เฟรมมาก
ค่ะ
ขอบคุณ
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 ครับ
มากๆเลยค่
มากครับ
ครับขอบคุณค
ะขอบคุณ
ผม
รับ
มากเลยนะคะและแน่นอนนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะอย่าลืมติดตามรายการของเรานะคะ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบทุกวันอาทิตย์เวลา 5 โมงเย็นทางช่อง 3 กด 33 ค่ะ
ใช่แล้วนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบวันนี้ เสร็จสิ้นภารกิจติดโบกันแบบครบถ้วนกันไปเลย ส่วนสัปดาห์หน้าจะพาไปบุกคลังแสงแห่งความรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และเปิดประสบการณ์ไปกับอาหารสตรีทฟู้ดอินเดียใจกลางกรุงเทพ ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ เยลลี่ปีโป้ พบกันวันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ